เจ้าของโรงงานปลาร้าโต้กลับพิมรี่พาย ถ้าไม่ได้คุณภาพแล้วทำไมมาสั่ง 1 ล้านขวด จากกรณีที่เจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าแห่งหนึ่งอ้างว่าถูกแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังว่าจ้างให้โรงงานผลิตน้ำปลาร้าแล้วไม่รับสินค้า จนเกิดความเสียหายมูลค่าร่วมกว่า 13 ล้านบาท เตรียมให้ทนายฟ้องร้อง ต่อมาทางด้านพิมรี่พายได้ออกมาชี้แจงโดยระบุว่า ถ้าทำงานไม่มีจรรยาบรรณคงไม่อยู่นานถึง 4 ปี ส่วนหนึ่งให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพของสินค้า ถ้าไม่มีคุณภาพจะไม่ปล่อยออกสู่ตลาด สิ่งใดที่เป็นข้อครหาทำให้ลูกค้าไม่ไว้ใจ จะไม่ทำ เช่นน้ำปลาร้าไม่มีคุณภาพ ไม่ทำ ไม่สั่งผลิตค่ะ ประเด็นที่ถูกว่าทวงเงินจริงไหม คำตอบก็คือไม่ได้เป็นหนี้เขา เขาเสนอมา พอไม่ผ่านมาตรฐานที่ตั้งไว้ เราก็ไม่ทำเท่านั้นเลย ยืนยันมีหลักฐานเยอะมาก พร้อมนำไปเปิดแสดงในศาลค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านเจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าได้ออกมาโต้ประเด็นดังกล่าว โดยตั้งคำถามว่า ถ้าน้ำปลาร้าที่ผลิตไม่อร่อยไม่ได้คุณภาพ พิมรี่พายจะกล้าเปิดใบสั่งตั้ง 1 ล้านขวดหรือ ถ้ามีปัญหาจริงตามที่กล่าวอ้างตั้งแต่ปี 2564 ทำไมไม่เคยนำมาเคลม เจ้าของโรงงานผลิตน้ำปลาร้าเผยอีกว่า การสั่งผลิตน้ำปลาร้า 1 ล้านขวดต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมาก ทำให้ในตอนนี้ตนโดนทางโรงงานเครื่องจักรน้ำตาล ผงชูรสและอุปกรณ์ต่างๆ ตามทวงหนี้อยู่ แต่ตนก็ยังไม่มีเงินไปจ่ายนั่นเองค่ะ